ครับแลกเปลี่ยนนี่เราแบบไปแลกเปลี่ยนที่ไหนบ้างครับ
ค่ะเราไปเรียนแลกเปลี่ยนหนึ่งภาคการศึกษานะคะตอนนี้เราก็มีทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ประเทศไต้หวันนะคะอย่างที่มหาวิทยาลัยที่เกาหลีใต้เราก็จะไปที่มหาวิทยาลัยเชียงยังนะคะที่เมืองแดกูทางด้านใต้นะคะ ถ้าพูดถึงเมืองแดกูเนี่ยหนูอาจจะเอ๊ะแดกูที่ไหนแต่ถ้าครูบอกว่าแดกูติดกับปูซานนะคะหนูอาจจะรู้สึกว่าอ้อมันใกล้เมืองที่มีชื่อเสียงเมืองทางใต้นะคะที่หนูรู้จักเป็นอย่างดีถ้าไปที่ประเทศไต้หวันนะคะก็ไปที่มหาวิทยาลัย Providence University นะคะอยู่ที่ไทจงประเทศไต้หวันนะคะ ประเทศไต้หวันหนูคงทราบว่าประเทศไต้หวันเป็นแหล่งกำเนิดของนวัตกรรมธุรกิจอุตสาหกรรมความก้าวหน้าหลายๆอย่าง ในประเทศเอเชียทางเอเชียของเรานะคะเพราะฉะนั้นไต้หวันก็เข้มข้นไปด้วย วัฒนธรรมนะคะเทคโนโลยีนวัตกรรมธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วก็มีอาหารมีสถานที่ท่องเที่ยวมีศิลปินที่นักศึกษาชอบนะคะก็เรียกว่า ได้รับประโยชน์ครบทุกด้านค่ะ
เออ แล้วก็ในอนาคตเราจะมีแบบที่อื่นๆไหมเพิ่มเข้ามา
ในอนาคตก็มีนะคะเราก็อยากจะเพิ่มเติมไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะคะหรือไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหรือไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะคะก็เราก็อยากจะเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าทุกที่เนี่ยที่เราคัดสรรแล้วเนี่ยเป็นที่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งนั้นนะคะอยากให้คิดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมด้วยนะคะถ้าเราไปแล้วเราพร้อมเราจะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นคือประโยชน์สูงสุดของการไปเรียนแลกเปลี่ยนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูไม่ได้ ไปอย่างล่องลอยนะคะทางเราจะเตรียมความพร้อมให้แล้วก็จัดเซสชั่นให้ความรู้แล้วก็เพิ่มเสริมสมรรถนะทางวิชาการต่างๆนะคะเรียกว่าไปนี่พร้อมเรียนได้เลย
เออเนี่ยแล้วหลังจากแลกเปลี่ยนเนี่ยผมได้ยินมาว่าเรามีแบบฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยฮะเราได้ไปที่ไหนกันบ้าง
ค่ะสถานที่ฝึกงานของเราก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของหลักสูตรนะคะไม่ใช่เพิ่งจะเป็นไฮไลท์นะคะเรียกว่าเป็นไฮไลท์มาตลอด 20 ปีเลยก็ว่าได้นะคะนักศึกษาของเราก็จะมี การตอบรับและได้รับการตอบรับที่ดีจากหน่วยงานที่มีชื่อเสียงมากมายเพื่อการไปฝึกงานนะคะเช่นในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะเรายังมีนักศึกษาไปฝึกงานที่กระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะคะไปฝึกงานที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะคะในโรงแรมในเครือเซ็นทรัลแกรนด์แล้วก็สถานที่ของการจัดประชุมนิทรรศการนะคะที่เราเรียก Impact เมืองทองธานีหรือว่าจะเป็นบริษัท เรือนะคะ บริษัทเมอร์สไลน์สายการบินนะคะการท่าอากาศยานสายการบินพาณิชย์ต่างๆสายการบินระหว่างประเทศต่างๆเรียกว่า อาจารย์อยากจะบอกว่า ความได้เปรียบและประโยชน์ของการเรียนบริหารธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยจริงๆมันไม่มีข้อจำกัดมันไม่มีข้อจำกัดทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกอุตสาหกรรมเนี่ยต้องการศักยภาพของคนที่ได้ความรู้ทางด้านภาษา มีความถนัดทางด้านภาษา แล้วก็มีความถนัดทางด้านธุรกิจ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่เรียกว่าสำคัญนะคะ นอกเหนือจากการฝึกงานบัณฑิตเราก็ได้งาน 100% นะคะได้งาน 100% ภายใน 3 เดือน ถ้าเลือกงานหน่อยก็ได้งาน 100% ภายใน 6 เดือน หรือปัจจุบันก็มีเทรนด์ของการประกอบอาชีพอิสระนะคะ การเป็นผู้ประกอบการเอง อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เรียกว่ามาแรงนะคะ แล้วก็ยังจะอยู่ไปอีกนาน โดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามา support นะคะ ปัจจุบันการเรียนหรือการฝึกงานเนี่ยจะเอาประเด็นของความรู้ ที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีคงไม่ได้แล้วนะคะ ก็คงต้องเรียนและใช้เทคโนโลยีและฝึกงานและใช้เทคโนโลยี และรวมถึงออกไปประกอบอาชีพก็สามารถใช้กับเทคโนโลยีต่างๆได้
ก็ถ้ามาเรียนที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องงานนะครับเพราะว่าได้งานทำแน่นอน ขอบคุณอาจารย์เต็มด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์อยากขอเชิญชวนนักศึกษามัธยมปลายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในหลักสูตรวิทย์คณิตนะคะ หลักสูตรสายคณิตภาษาหรือภาษาศาสตร์นะคะศิลปภาษาศาสตร์ภาษาต่างประเทศนะคะ อาจารย์อยากจะบอกว่าเรียนในโปรแกรมเราได้ทุกคนนะคะ เรียนในโปรแกรมเราได้ทุกพื้นฐานนะคะแล้วก็อาจารย์อยากจะบอกว่าอยากให้มาใช้ช่วงเวลาปรับพื้นฐานด้วยกันนะคะ ปรับพื้นฐานภาษาเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก อาจารย์จะดึงลักษณะเฉพาะความมั่นใจ แล้วก็ จะอยู่เป็นเพื่อนกับหนูไปตลอดทางนะคะ การเรียนเรียกว่าจริงๆแล้วต้องมีเพื่อนต้องมีคนดูแลต้องมีคนเข้าใจนะคะ เพราะการเรียนทุกวันนี้มันไม่ใช่การเรียนแบบท่องจำด้วยตัวหนูเองนะคะ หนูควรจะมีคนช่วยคนแนะนำและที่สำคัญต้องมีคนเข้าใจ บอกว่าอนาคตสามารถไปได้ในทิศทางไหนนะคะ ภาษาเป็นต้นทุนค่ะ การเรียนทางด้านธุรกิจระหว่างประเทศยังอยู่ในความสนใจและอยู่ในความต้องการของตลาดแรงงานอยู่เสมอ เพราะประเทศต้องพัฒนาด้วยระบบเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาต่างประเทศตอบโจทย์ การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศตอบโจทย์นะคะ แล้วก็การพัฒนาในเชิงตัวตนในเชิงบุคลิกภาพ การเข้าสังคมและ character ของความเป็นผู้นำและคนที่มีสมรรถนะสูงนะคะ ก็จะทำให้หนูอยู่ในสังคมการทำงานและสังคมของชีวิตส่วนตัว แล้วก็สังคมที่เจริญก้าวหน้าไปในยุคปัจจุบันได้ดีขึ้นและรับรองค่ะมาเจอกันนะคะ เข้าใจแล้วก็รักทุกคนมากๆค่ะ